อ่ครับทีนี้เป็นทีมชาติไทยเจอกับต้นตำหับฮังการีครับให้มันรู้กันไปเลยครับว่าต้นตำหรับมันเจอกับน้องใหม่ไฟแรงอย่างทีมเทคบอลไทยจะเป็นยังไงครับในประเภทคู่ผสมกรุงไทยวันนี้ในเสื้อสีน้ําเงินครับกางเกงสีดําถูกขอบคุณทุกท่านนะครับที่กลับมารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใส่เข้ามาก็ พิมทแลนด์สู้ๆเลือกเอาไทยหน่อยครับอาอะไครับเก้าแรกนั้นสำคัญครับเก้าสองนั้นได้สิบแปดครับไทยได้แต้มแรกไปก่อนครับสอูนเลยครับไทยนำไปแล้วสูบ้าวปดีเตะลูกนี้ได้ไหมโอ้โหลำบากยากเข็นครับคู่ต่อสู้ของเราฝ่ายหญิงนี่คือเพทราพิชี่นะครับ อายุ23ปีส่วนสูงนี่174ซเมตรครับแค่ขาของเธอนี่ก็ประมาณ100ซติเมตราาแล้วครับขายาวเหลือเกินส่วนฝ่ายชายคืออดัมรัโรสโซวิกค,ครับอายุ29ปีส,สูง184ซนมก็ถือว่ารูปร่างสูงใหญ่กว่าเราครับของเราสุภาวดีวงคำจัอนทร์อายุ28ปีสูง160เซนเมตรครับส่วนพักพงเดชเจริญอายุ36ครับสูง172เซนติเมตร ลูกน <łość> ี้เสียเลยครับพักคงในเจริญเซอร์ที่ใส่เพตาเฟชี่ครับได้แชมป์แรกไปแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันครับสำหรับแชมป์ที่2จะทำได้หรือเปล่าสำหรับประเภทคู่ผสมครับ ลูกนี้ก็ะทาเสียไปอีกครับลูกนี้สุภาพดีเน่งลูกนี้เอาอะไรรับครับจังหวะนี้บรัโซวิดครับขอดูภาพช้าครับมุมนี้น่าจะเห็นอะไรรับครับลูกดีครับมันสูงขึ้นไปนิดนึงครับไม่งั้นนี่บอกได้คำเดียวว่าหักครับ อะไรหากไปคิดเอาเองครับนี่ก็ไม่รู้จะดูอะไรก่อนล่ะครับแหมเยอะแยะไปหมดครับไม่รู้จะดูตึกดูบรรยากาศดูน้ำพุหรือดูเทคบอลครับโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับตอนนี้อ่าครับตัดมาดูน้ำพุอีกรอบนึงครับต้องพากนน้ำพุหรือเปล่าครับโอ้จังหวะนี้น้ำพุขึ้นสวยมากครับทีมงาน ก็อยากให้ดูภาพนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอดูไทยก่อนครับโดนเขาตีเสมอแล้วครับเจ็ดเท่าครับเล่นกันเซตละ12คะแนนนะครับแต้มไหลครับผัดการเสิร์ฟฝั่งละ4คะแนนเซตที่1และเซตที่2ถ้าเสมอกัน11เท่าไม่มีการดิวส่วนเซตสุดท้ายเซตตัดสินถ้าเสมอกัน11เท่าจะต้องดิวคู่ไม่เกิน17คะแนนครับ นี่ครับเป็นโชว์แสงสีเสียงระหว่างเวลาห้าโมงครึ่งถึงเยงนคืนนะครับที่ตึกเบิร์ดคาลิฟาครับแถวแถวห้างดูไบมอลนะครับเป็นโชว์แสงสีเสียงน้ำพุเตเลรามที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ตรงนั้นนี่มีแต่ของใหญ่ที่สุดในโลกของสูงที่สุดในโลกครับดูครับเหตบอลอนนี้ก็เป็นทีมชาติไทยที่เข้าชิงมากที่สุดในโลกในครั้งนี้ครับชิงทั้งสามประเภทเลยครับเสิร์ฟอ้าวจังหวะนี้ครับลูกเสิร์ฟเต้นระบำครับแต่ว่าตอนนี้ไทยเสิร์ฟทำแต้มตีเสมอเป็น8เท่าตรงนี้เสียครับ เอาแค่ข้ามครับนิ่งๆสบาดีใส่ลูกนี้ได้ไหมเขายังพักอกขึ้นมาได้เขาเบาๆพักพงชา์จพลังใส่ลูกนี้ครับโอ้เขาก็ยังเหนียวผู้ว่ายนี้ขึ้นเลยครับได้หรือเปล่าจังหวะนี้เป็นแต้มของไทยครับโอ้โหสุดๆจริงๆครับแล้วดูจังหวะน้ำพุคพุ่งขึ้นพอดีเลยครับ คะอยะาักหายใจครั้นึงครับหลายจังหวะเลือเกินแต่ดูจังหวะนี้บินขึ้นไปครับพักพงเดชเจรินได้ใส่เต็มข้อเลยครับนี่คือจังหวะแรกที่เขาก็ดักขึ้นมาแต่เอาไม่อยู่ครับเสร์ปลูกนี้แน่ แล้วก็ทีมงานของเราบอกว่านี่คือคู่ผสมคู่มือหนึ่งของโลกครับนี่คือคู่ผสมคู่มือหนึ่งของโลกครับที่เจอกับไทยในตอนนี้แตะจังวานี้ครับสุภาพบุรีวงทำจานได้อีกหนึ่งแต้มครับขึ่งท่านเป็นเซตพอยต์เลยครับ Puts them with three make that four set points. Well, whatever Dejaron can do, one camp can jackson so Mmm, so misses his first serve again. It was eight all when he took this serve. He's having a nightmare on serve, lost the first three again. ขวดบอกช้าๆไม่ต้องรีบครับอู้แล้วก็เตะเสียไปเองนะอ้าวอะไรครับเซตแรกครับเก้แรกนั้นสำคัญได้เซตแรกไปก่อนครับคูมสมของไทยครับพักคงเดชตาเจิิญและสุภวดีวงคำจันทร์เอาชนะไป12ต่อ8พัก1นาทีดูเซตที่2ครับ พักพงจังหวะแรกไม่ดีต้องแก้ไขอานะครับนิ่งๆครับสุภาวดีใส่ลูกนี้เขายังดับได้ลากเล่นเองครับเริ่มใจร้อนครับแต่เลาเหนียวครับนี่ครับอ้าวใช้เกมรับสู้เขาบ้างนี่แหละครับซื้อความแน่นอนครับข้าไม่ตายก็ตายเองครับลูกนี้ได้ไหม มไม่ได้ไไดครับท้ายนี้ไปส0ูนแล้ว เสิร์ฟลูกนี้เขายังได้อยู่ช้าๆช้าๆใส่ลูกนี้ยังพักอกขึ้นมาได้อ้าวแต่เอากลับมาไม่ได้ครับนาซาก็พาเธอมาไม่ได้ครับเพราะเธอไปกับเขาสามศูนย์เสิร์ฟพิกเน็ตเอาใหม่ครับ พักพงประคองข้ามจังหวะนี้ได้แค่เขี่ยข้ามนี่แหละครับพีทตต้นครับพี่ต้นหยอดจังหวะนี้เขายังทันลากเล่นเองอีกแล้วแต่เรายังเหนียวครับโอ้แต่ว่าสุดท้ายลูกนี้น่าจะเลยเส้นมาแล้วครับจริงๆอัแอนหนึงก็ทำไม่ถูกเท่าไหร่นะครับเอาสัญญาณภาพเขามาแต่ว่าถ้าจะดีไม่น้อยครับถ้าได้เชียร์แบบมีผู้บรรยายภาษาไทยแล้วก็ให้ข้อมูลไปด้วยครับแอดมินพยายามจะทำหน้าที่ให้ ดีที่สุดครับจังหวะนี้ครับแต่ดีกว่านี้ก็คือต้องสุภาพดีวงคำจัาครับโอ้ฟหฟังเสียงผู้บรรยายครับ extraordinary ครับแกก็ไม่รู้จะเอาคำไหนมาชมแล้วครับลูกนี้ครับกระโดดขึ้นไปครับใช้ฝ่าเท้าแล้วก็ล่วงเป็นมะม่วงเลยครับจังหวะนี้แต่มะม่วงลูกนี้ได้แต้มครับ ห้าต่อศูนย์ครับคนกดสกอร์นี่น่าจะมือชาแล้วครับกดอยู่ฝั่งเดียวครับพักตรงในจุดเดินบินอีกหนึ่งแต้มครับฟังเสียงผู้บรรยายครับหกต่อศูนครับ ดูบินจังหวะนี้ครับใส่เต็มข้อลอเต็มแข้งซัดเต็มแรงขีพายุทะลุฟ้าครับอยากจะเอาปลาล้าไปเปิดให้นักกีฬาไทยกินตรงนู้นเลยครับแต่ลูกนี้ติดขอบโต๊ะไปนิดเดียวแอดบินพยายามจะฟังแล้วก็แปลให้นะครับแต่ว่าบางทีมันพากไปด้วยก็ไม่รูจะแยกประสาสยังไงฮะเดี๋ยวพยายามจะฟังครับว่าเขาชมไทยยังไงแต่ดูจังหวะนี้พักพงลูกนี้ได้ความมันครับแต่ไม่ได้ Yeah, and all the rest of the Thai squad as well. the corner, getting very excited. Another one on its way here. Maybe he's missed that one though. Well, wow. Just like that. A couple just of points. -like. Yeah, and it's two unnecessary mistakes there from I and mean, It'll help. full of for couple moon points on scoreboard a the ลูกนี้ไทยก็ยังดักได้แหมสุภาวดีง้างแต่ลูกนี้มันห่างตัวไปนิดนึงครับแก้ไขแต่ดูครับไทยเหนียวแน่นสุภาพดีครับโอ้โหโอ้แต่ลูกนี้ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ได้ความมันครับดูครับได้คอนเทนต์ครับแต่ว่า ยากมากครับจังหวะนี้มันไม่ใช่มุมที่จะเตะลงโต้ครับอืมต้องนิ่งๆนิดนึงครับพยายามลดข้อผิดพลาดลงเพราะว่าเขาทําแต้มลดมาเหลือ3ขคะแนน6ต่อ3เอาแค่ข้ามเปิดไม่ค่อยดีลูกนี้ชิดโตอ่าครับยังลงโต๊ะอยู่สุภพวดีอ่าเนี่ยครับเตะประมาณนี้ก็พอแล้วครับ

เขาก็บอกว่าถ้าจบทัวร์นาเมนต์นี้มั่นใจมากครับว่าคู่นักกีฬาไทยของเราที่ได้ผ่านเข้าชิงเนี่ยแต่แข็งกร่งขึ้นไปติดท็อป10ของโลกแน่นอนครับดูจังหวะนี้หายไปนานเลยครับเพท่าเพชชีชี่ลูกนี้เป็นเอชบอล ส่วนใครที่ฟังภาษาอังกฤษคล่องแคล่วก็ช่วยมินแปลได้นะเพราะว่าตอนนี้แยกภาษาไม่ได้จริงครับต้องบรรยายด้วยครับไม่เป็นไรครับมีเซคันด์เซิร์ฟครับเซิร์ฟครั้งที่2องหนูนี้ก็ประคองเอาชัวร์ครับเ <ไป S 2> สียเองครับ นี่ครับเสิร์ฟเสีย2ลูกเลยครับตามมาเป็น5ต่อ7ครับช่องว่างเหลือ2คะแนานสุภาวดีใส่ลูกนี้เขาดักได้แต่ว่าต้องแก้ไขพักโคงชาร์จพลังใส่ลูกนี้เนี่ยครับโอ้โหผ่านมือดีการ์เข้าประตูไปไม่ใช่ครับยังไม่ถึงแดงเดือดครับแต่ดูจังหวะน,นี้เขาไม่รู้จะรับยังไงจริงครับ บอลมันเด้งไปขนาดนั้นนี่ครับต้องใช้มือครับเท่านั้นครับในการรับลูกนี้ครับเอาไม่อยู่จริงครับสวัสดี13,5 1 0ท่านที่รับชมสดใน YouTube ตอนนี้แล้วก็19 0 0ท่านใน Facebook ด้วยนะครับมาร่วมเชียร์กีฬาไทยไปพร้อมกัน รอบหน้านี้อาจจะต้องไปจัดในสนามฟุตบอลครับแต่ว่ากติกาน่าจะเขียนไว้แล้ครับสำหรับป้ายข้างๆครับคือผมว่าจริงๆป้ายนี้อาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่ถ้าตอนที่ไทยไม่แข่งคิดเอาเองครับฝรั่งก็คงอยากดูครับว่ามันคืออะไร ไอะไรเขามาจากไหนทำไมเข้าชิงเข้าชิงทุกประเภทนะครับโอ้โหอะไรลครับ9ต่อ5ใส่ลูกนี้เป็นอีกครั้งนะแต่ว่าจังหวะนี้อลิซงครับเอามือปัดไว้ได้ครับไม่ใช่ครับแต่ไม่รู้จะรับยังไงครับาทุ่มครึ่งนี้มีแดงเดือดฮะอดมินรออยู่แต่เชีย์เทคบอลก่อนครับแฮปปี้มากครับตอนนี้ใส่ลูกนี้นี่ครับทำได้แค่เอามือจับครับ เสิร์ฟลูกนี้ลังลับนิ่งใส่อีกทีไหลนี่แล้วครับตอนนี้ไหลเป็นเปียบเทียบได้เหมือนน้ำตาลมินตอนโดนผู้สาวทิ้งเลยครับไหลไม่หยุดเลยครับใครจะหยุดได้ครับตอนนี้ถ้าไม่นับไฟแดงที่สี่แยกดูใบครับไม่มีใครหยุดทีมเทกบอลไทยได้ครับ1 1เต่อ5เป็นแมชพอยต์แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนชิพพอยต์ของทีมเทคบอลไทยกำลังจะสร้างประวัติศาสตร กวาดแชมป์ที่สองครับแต่โดนตาข่ายบอกว่ารอสักครู่ไม่เป็นไรครับเสิร์ฟครั้งที่สองมีเล่นอีกเยอะอืมเสียสองลูกนิ่งๆครับพักพ่องนิ่งๆสิบเอตต่อหก อื้มใจคอถ้าเสิร์ฟให้เขาเล่นนิดนึงก็ไม่ได้ะอ่ะเอาข้ามก่อนครับพี่ต้นครับพี่ตอลันาวีครับใจเย็นครับนี่เสิร์ฟหลุดไปหมดเลยครับดับเบิลดับเบิลโฟลครับเสียไปแล้วสองแต้มใจเย็นครับพี่ บิด ing for the championship t holes in a row well oh now it's part of the b o d g a g e o o u s t o n g น้ำ11-17ึงเศรษฐาเบาๆเฉีนโอเนี่นครับได้ o ห the e d เป็นเอ็ดบอครับยังไม่จบครับอืมขอบโตยังช่วยให้แองการี่ยังไม่จบครับ พัดพงอ้าวเสิร์ตรงนี้เขาเล่นยากแล้วแก้ไขมาจบเลยครับแล้วก็เป็นตั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นในกระขานรอบชิงชนะเลิศประเภทคู่ผสมครับแชมเปี้ยนอีสไทยแลนด์ การลึกอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือแชมป์ในประเภทคู่ผสมคู่แรกของไทยในเวทีนานาชาติครับพักพงเดเจริญและสุภาพดีวงคำจันทร์และก็ถือว่าเป็นการเอาชนะต้นตำรับอย่างฮังการีผู้ให้กำเนิดกีฬาเทคนลครับ ISILVA METALS อันรับที่2นี่คือการแข่งขัน t h ่ดีท t ่ส e ด e นประวัติศาสตร์ของสหภาพโซเวีย็นี่คือการในเรื่อง้านที่กีที่สุดในปรนี้นิศาสตรับองินรางวัล 2,800ันเหรียญสารัฐเป็นเงินไทยประมาณ96,000บาทครับส่วนรองแชมป์ครับรับเงินวัน1,800เหรียญสารัฐหรือประมาณ60,000บาทรางวันนี้เขาเขียนว่าต่อคู่นี้มันจ้าซะเหลือเกิน คู่ที่่าคู่ที่3กี่โมงก็เดี๋ยวต่อเลยครับจริงๆกันตามโปรแกรมคือ3ทุ่ม15นะครับแต่ว่าคู่นี้กินเวลามาครับคือกินเวลามาตั้งแต่คู่แรกเลยครับครับขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์ในรายการนี้ครับถวยสวยงามครับสุภาพบุรีวงคําจันทร์และพัพงษ์เดชเจริญลงท้าสีแดงคู่เลย and stars ball are new tech born of ่าเลือกไว้เลยครับนี่คือแชมป์ประเภทคู่ผสมในรายการนี้ครับตัวแทนจากประเทศไทยครับหุ่นเป็นรองครับแต่ทักษะและความตั้งตัวนี่เราก็ถือว่าเฉียบขาดแล้วก็การประสานงานยอดเยี่ยมครับ